สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ค่ะเราจะพาไปส่องธุรกิจครอบครัวของคุณเจชนาธิปนักเตะดาวรุ่งที่เลี้ยงคนในบ้านมามากกว่า 40 ปีแล้วนะคะ ก่อนจะมีการร่วมทีมสโมสรญี่ปุ่นกวาดรายได้มหาศาลค่ะ คุณผู้ชมคะงานนี้เนี่ยบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยลุ้นกันใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เป็นกระแสมาอยู่พักหนึ่งก็คือ 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ เมื่อทางด้านของคุณชัญญ่าทามาดะค่ะไฮโซสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการโพสต์รูปภาพคู่กับนักเตะชื่อดังอย่างคุณเจชนาธิปเนี่ยค่ะ จนทำเอาแฟนคลับเนี่ยแอบสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเหมือนว่าจะมีการออกมาโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมกันนั่นเองนะคะต่อมาค่ะทางด้านของคุณเจชนาธิปเองค่ะ ก็ได้มีการรับข่าวดีครั้งใหญ่นะคะ เมื่อเพจคาวาซากิฟอนทาเล่ค่ะ ซึ่งเป็นเพจของสโมสรคาวาซากิฟอนทาเล่นะคะ แห่งเมืองคาวาซากิ จังหวัดคานางาวะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ได้มีการโพสต์ระบุว่าสโมสรได้มีการตัดสินใจว่าชนาธิปจะได้ร่วมคาวาซากิฟอนทาเล่ทางสโมสรเนี่ยรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งที่จะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบ ถึงการเข้าร่วมทีมของชนาธิปนักเตะซูเปอร์สตาร์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในญี่ปุ่น อันนี้เป็นข่าวดีแล้วใช่ไหมคะ นอกจากนี้ค่ะ มุกเชื่อเลยว่าหลายๆคนนะคะ ก็สงสัยว่าเอ๊ะเส้นทางการมาคุณเจเนี่ยเป็นนักฟุตบอลก็จริง แล้วเบื้องลึกเบื้องหลังของคนในครอบครัวเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วหลายคนค่ะอาจจะยังไม่ทราบว่าแท้จริงแล้วนั้นเนี่ยครอบครัวคุณเจเนี่ยประกอบอาชีพอะไรกันแน่ โดยคุณแม่ของคุณเจค่ะ ก็ประกอบอาชีพขายขนมหวานนะคะ ซึ่งเป็นอาชีพนี้แหละที่มีการเลี้ยงครอบครัวมาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 40 ปีแล้วนะคะ เป็นอาชีพหลักเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยเปิดร้านที่ชื่อว่าพรสวรรค์ชวนชิมขนมหวาน ส่วนคุณพ่อของหนุ่มเจนะคะ ก็มีการเคยรับราชการทหารนั่นเองค่ะ แล้วหนุ่มเจเองนะคะ ก็เลยกลายมาเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพ แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรับรู้พอสมควรแล้วนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม